สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ วันนี้วันที่ 18 มกรานะครับ ปีใหม่ 2565 นะครับ ขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณสมาชิกนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับช่อง แล้วก็วันนี้ก็มีถามถึงเข้ามานะครับจากสมาชิก VIP นะครับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ถามถึงหุ้น MAKRO นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดูนะครับว่าพื้นฐานหุ้น MAKRO นะครับบริษัทสยาม MAKRO เนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากนะครับผมก็เข้ามายังอันดับในอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็กรองนะครับจาก dividend ปันผลนะครับจากมากไปน้อยนะเราก็จะเจอว่า MAKRO เนี่ยอยู่ในหมวดธุรกิจกลุ่มพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยก็จะมีหุ้นอยู่หลายๆตัวนะครับในกลุ่มนะครับเราก็ดูเทียบกับกลุ่มนะครับ30 ตัวในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่ง MAKRO เองก็อยู่กลางๆนะครับ ความน่าสนใจมันก็อยู่กลางๆ เทียบถึงเงินปันผลนะครับ dividend ก็ 1% นะครับ 1%ซึ่งก็จะมีหุ้นเช่น Mac นะครับถือปันผล 6%นะครับคามาด 4%อย่างนี้นะครับ แต่ก็ BJC เบอร์รี่ยุคเกอร์ก็ถืออยู่ ถ้าถือนะครับ เราก็ได้ปันผล 2.5 นะครับ นี่ก็คือหุ้นในกลุ่มพาณิชย์นะครับ MAKRO เองโฮมโปรนะครับก็ได้ 2%นะครับ MAKRO ก็ถือว่าได้ 1% จุด13นะครับ CPO ก็รู้สึกว่าจะมากกว่าได้ 1.5 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูในกลุ่มแล้วเราก็จะพบว่าปันผลมันก็ไม่ได้มากมายอะไร มันก็อยู่กลางๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปดูในเรื่องของ IAA Consensus นะครับ ก็คือเรื่องของบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ในมิติของบทวิเคราะห์ก็มีอยู่ 3 เจ้านะครับ แนะนำถือนะครับโฮไว้นะครับ ไม่มีใครแนะนำซื้อ ไม่มีใครแนะนำขาย มีแต่แนะนำถือนะครับ ถือไว้ ก็จะมี Tisco KS นะครับ นี่คือโบรกเกอร์ที่วิเคราะห์ไว้นะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นนะครับ เขาก็วิเคราะห์ว่าปี 2022 นะครับ จะได้ประมาณ 1.2 1.7 1.5 1.15 นะครับ ก็ตีว่ากลางๆก็ 1.2 นะครับ มากหน่อยก็ 1.7 ต่ำหน่อยก็ 1.15 นะครับ ก็ตีไว้ประมาณ 1.24 นะครับ นี่ก็คือบทวิเคราะห์นะครับ เขาบอกว่าราคา target price ก็คือ 44 บาทนะครับ นี่คือราคาเป้าหมาย 44 บาท แล้วเขาก็บอกว่าให้โฮให้ถือไว้นะครับ นี่คือประมาณการนะครับที่บทวิเคราะห์เขาให้ไว้นะครับ ก็ target price ก็มี 44 45 49 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ target price เนี่ยมักจะให้สูงๆไว้เสมอนะครับ เราก็ดูไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เชื่อตามนะครับ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของกำไรต่อหุ้นนะครับ เราต้องเอากำไรต่อหุ้นเนี่ยคูณด้วย PE ที่เหมาะสมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะคูณด้วย PE ไม่เกิน 30 เท่านะครับ สมมุติถ้าเราคิดว่ากำไรต่อหุ้นทั้งปีของ MAKRO นะครับ ตีไว้ที่ 1.24 ผมเลขกลมๆก็คือ 1.3 นะครับ 1.3 ผมคูณยากนะผมอาจจะตีเป็น 1.2 นะครับ 1.2 12 1 12 12 2 24 2 3 36 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ประมาณ 3.6 นี่คือกำไรต่อหุ้นใช่ไหมครับ คูณด้วย PE ถ้าคูณด้วย PE 10 เท่า เราก็จะได้ประมาณ 12 บาทถูกไหมครับ คูณด้วย PE 30 เท่า เราก็จะได้ประมาณ 36 บาทนะครับ นี่คือผมคิดในใจผมมักจะคิดประมาณนี้นะ ผมก็จะได้รู้ว่าอ๋อนะครับ ราคา MAKRO เนี่ย เราอาจจะต้องได้ประมาณสัก 36 บาทลงมานะครับ มันถึงจะคุ้ม ทีนี้ผมก็ไปพิจารณามิติของปันผลนะครับ ปันผลมันคุ้มหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของธุรกิจแน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะครับ MAKRO นะครับ เป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูเรื่องของปันผล ถ้าเราถืออยู่แล้วราคาไม่ไปไหนสมมตินะครับ แล้วเราทนได้หรือเปล่านะครับ รับได้หรือเปล่ากับปันผลนะครับที่ 1% อย่างนี้นะครับ ซึ่งมาดูราคาล่าสุดนะครับ 39 บาทลงมาหลุด 40 นะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ MAKRO นะครับ มันจะมีการเพิ่มทุนนะ มีการเพิ่มทุนนะครับ ผมก็ไปดูข่าวนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มทุนนะครับเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่เพิ่มทุนก่อนนะครับ เพิ่มทุนเนี่ยที่ 43.5 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าใครที่เพิ่มทุนไปตอนนี้ก็ขาดทุนแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะซื้อได้หรือยังนะครับ เราต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ ผมก็มาดูตรงนี้นะครับ ในมิติของการกระจายหุ้นนะครับ ของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ มันก็จะมีข่าวอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็ต้องกระจายนะครับพอเวลาผมเข้าไปอ่านเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับ รายงานความคืบหน้าเรื่องการกระจายหุ้นถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ ก็คือตามข้อบังคับเขาอ้างว่าข้อบังคับของตลาดหลักทรัพย์นะครับ การรับหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์ต่างๆนะครับ จะต้องเป็นสัดส่วนรวมกันไม่น้อยกว่า 15% นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือการกระจายการถือหุ้นนะครับ ให้รายย่อยเนี่ยต้องมีสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละ 15 ของทุนชำระของบริษัทนะครับ หมายความว่าประมาณ 15% นะครับ ต้องมีผู้ถือหุ้นรายย่อยถืออยู่นะครับ นี่คือข้อบังคับของตลาดหลักทรัพย์ทีนี้ตลาด MAKRO เนี่ยตอนนี้นะครับเขาบอกว่าจากที่ ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย free float เนี่ยครับ 6% 6.9% นะครับ 6.9% ปรับเพิ่มมาเป็น 13.5% หมายความว่าครับหมายความว่ามันยังไม่เกิน 15ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องขายกระจายให้สู่รายย่อยอีกประมาณ 2% นะครับนี่คือข้อมูลณวันที่4มกรา นะครับ4มกรา วันนี้วันที่18แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีก 2% ก็อาจจะแบ่งขายทยอยนะครับให้กับรายย่อย นะครับและเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบต่อไป นะครับ ตอนนี้ก็คือรายย่อยนะครับเพิ่มเป็น6นะครับจาก6เป็น13นะครับ นี่คือการเพิ่มขึ้นของรายย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นยังเหลืออีก 2% นะครับที่เขาจะขายออกมานะครับ ทีนี้แล้ว PE ตอนนี้เป็นไงครับโอ้โห 60% นะครับ ผม บอกเสมอว่านะครับผมจะให้ PE ไม่ควรไม่เกิน30นะครับถ้าผมจะแบบซื้อแบบ ถือยาวๆนะครับแล้วก็ปันผล ถ้าผมจะซื้อเนี่ยผมว่ามันต้องได้มากกว่า 3% นะครับ มากกว่า 3% แล้วผมก็ต้องไปดูว่ามันเติบโตหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเติบโตนะครับเราอาจจะ 2% อย่างนี้ผมก็อาจจะซื้อได้แล้วนะครับถ้ามันเติบโต เพราะอนาคตถ้ามันเติบโตและเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มเองนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่ทรงๆหรือหุ้นที่ไม่ได้เติบโตนะครับปันผลเราควรจะเอาไว้ที่ 3% ขึ้นไปนะครับ Price per book ก็โอ้โหแพงกว่า 19 เท่านะครับ พูดง่ายๆคือเราถือหุ้นนะครับสูงกว่าเจ้าของสูงกว่า เจ้ามือนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ธุรกิจ MAKRO นะครับ ก็ถือว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดมากนะ MAKRO นะครับเข้าดูเว็บไซต์ธุรกิจเขานะครับ ก็เป็นขายส่งนะครับ ทีนี้ต้องมาดูว่า MAKRO เนี่ยมันจะเปิดสาขาเพิ่มหรือเปล่านะครับมันเติบโตไปถึง ขนาดไหนนะครับในต่างประเทศเป็นยังไงนะครับ แต่เท่าที่ดูงบนะครับมันจะสะท้อนออกมาในงบนะครับ ถ้าดูสินทรัพย์นะ 62,000 ครับ 62,000 74,000 แล้วก็ 68,000 เราจะเห็นภาพว่ามันโตนะปี 61 62 63 โตนะครับพอมาปี 64 ลดลงนะครับ ลดลงด้วยอะไรด้วยหนี้สินนะครับหนี้สินลดลง ดูดีนะดูดีนะครับผมมองว่าดูดี จาก 51,000 ล้านเหลือ 46,000 นะครับหนี้สินลดลง แต่ก็ยังมากกว่าทุนอยู่2เท่านะครับ2เท่ากว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะหนี้สินก็ยังสูงอยู่นะครับหนี้สินยังสูงอยู่แต่ก็ดูภาพรวมแล้วก็คือหนี้ลดลงมาก็ดูดีนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ลดลงมาเพราะฉะนั้นอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ เติบโตมันน่าจะชะงักนะครับมันอาจจะหยุดเติบโตหรือเปล่า ก็ต้องไปดูรายได้ครับ รายได้เขาเป็นไงนะครับปี61รายได้เขา 192,000 ล้านนะครับเพิ่มเป็น 210,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 218,000 ล้านนะครับ ส่วนปีนี้ผมคิดว่าอาจจะ drop ลงนะครับคิดว่าอาจจะ drop ลงหรือเท่าเดิมนะ หรือถ้าโตก็โตไม่เยอะนะครับ กำไรสุทธินะครับทั้งปีนะ ปี61 5,900 ปี62 6,200 ปี63 6,500เติบโตนะครับเติบโตผมมองว่าเติบโตนะครับ ส่วนปีนี้นะครับ3ไตรมาสก็ 4,500 นะครับ 4,500 ถ้าเราคิดตกละไตรมาสนะครับ15 1 15 2ตีว่า 1,500 ล้านนะครับ 1,500 ล้าน ต่อ1ไตรมาสนะครับ3ไตรมาสก็คือ 4,500 นะครับถ้าทั้งปีก็น่าจะได้สักประมาณ 6,000 ล้านนะครับ พอเราประมาณการได้ 6,000 ล้านปุ๊บเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้โตนี่หว่านะครับมันไม่ได้เติบโตนะมันอาจจะนิ่งหรืออิ่มตัวแล้วนะครับนี่คือจุดที่ผมมองนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมันดูอย่างนี้นะครับ กำไรต่อหุ้นก็จาก 1.124 เพิ่มนะครับ เพิ่มเป็น 1.37 เนี่ยนะครับ ส่วนปีนี้ทั้งปียังไม่ออกไตรมาสที่4นะครับ ถ้าแนวโน้มก็คือทรงๆหรือทรุด นั่นคือหมายความว่าอาจจะการเติบโตเนี่ยชะงักนะครับ มันอาจจะไม่ได้เติบโตนะครับถ้าที่ผมมองนะผมก็ประมาณนะ ประมาณการจากงบว่าเฮ้ยมันก็อาจจะทรงๆนะครับไม่ได้เติบโตแล้ว เพราะฉะนั้น ราคานี้นะโอ้โหสินทรัพย์ก็ 68,000 นะครับ Market Cap โอ้โหดันขึ้นไปถึง 420,000 นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าราคานี้โอ้โหอย่างแพงนะครับอย่างแพง แพงมากๆนะครับหรือถ้าเราพอใจที่ปันผลตรงนี้ นะครับเราก็ซื้อได้นะไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันคือ เราจะต้องถามตัวเองนะว่า สมมติถ้าเราซื้อตรงนี้แล้วเราติดดอย นะครับ เราสบายใจไหม ถามอย่างนี้ครับถามเวลาผมถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าผมซื้อแล้วผมดอยเนี่ย ติดตัวแดงเนี่ยผมจะถือแล้วผมอุ่นใจไหมผมสบายใจไหม ถ้าคำตอบก็คือเราสบายใจเนี่ยก็ซื้อไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเราคำตอบคือโอ้โหทนไม่ได้มันอึดอัดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอนะครับ เพราะต้องถามตัวเองด้วยนะครับ มูลค่าทางบัญชีเองก็ 4.6 นะครับ4 บาทกว่า เพราะฉะนั้นผมมองว่าราคานี้ก็แพงอยู่นะครับค่อนข้างแพง มองในมิติหลากหลายนะแพงนะครับ เพราะว่าราคาเองมันก็ไม่ได้หวือหวานะพยากรณ์ก็ดูไม่ยากนะครับกำไรต่อหุ้นก็ 1.3 1.4 นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือเอา EPS คูณด้วย PE ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับถ้า PE 10 เท่าเราก็ได้พื้นฐานที่ 13 บาท 14 บาทอย่างนี้นะครับ ถ้าคูณด้วย PE 20 เท่าเราก็จะได้ประมาณ 26 บาทอย่างนี้นะครับ ถ้า PE ที่ 30 เท่าเราก็จะได้ประมาณ 30 นิดๆนะครับ30 กว่าบาท 35 36 อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแถวนั้นลงมาเราก็เป็นโซนสะสมเลยกันนะครับ สำหรับผมนะผมมองอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมดูปันผลด้วยว่าเอ้ยปันผลมันคุ้มไหมนะครับ ถ้ามันลงมาปันผลสัก 2% อาจจะซื้อเล็กน้อยนะครับซื้อนิดหน่อยถ้ามันลงมา 3% ปันผล 4% 5% เราค่อยจัดเต็มนะครับ เห็นนะครับนี่คือ free float จาก 6.9 เพิ่มมาเป็น 13 นะครับ และข้อกำหนดบอกว่ามันต้องมากกว่า free float ต้องถืออยู่ 15% ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันยัง ขายออกมาได้อีก 2% นะครับ 2% เราก็ไปเทียบดูว่าสักกี่หุ้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยไปคำนวณนะก็คือดูจำนวนหุ้นทั้งหมดแล้วก็คิดว่า 2% มันจะเหลือสักกี่หุ้นนะครับ ที่เขาต้องกระจายให้รายย่อยนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่ากำไรสะสมเพิ่มขึ้นก็โอเคอุ่นใจนะครับ แต่มันก็ ราคาก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ รายได้เองก็ยังคงเติบโตนะครับ9 เดือนเทียบกันแล้วนะครับ รายได้อื่นก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ต้นทุนเองก็เพิ่มตามนะครับต้นทุนเองก็ขยายตาม นะครับรวมๆแล้วก็ EBITDA ก็เพิ่มขึ้นนะครับ หากค่าเสื่อมพอๆกันนะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นทั้ง3เดือนแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ เล็กน้อยเติบโตจาก 0.92 เพิ่มมาเป็น 0.96 นะครับ มันยังมี ถ้าเราดูตรงนี้มันก็จะเห็นความโตเล็กๆนะครับโตน้อยๆนะครับ โตน้อยๆแต่ก็ดูกำไรแล้วสุทธิแล้วต่างๆนะครับมันก็ ผมมองว่ามันก็อาจจะทรงๆนะครับนี่คือโตเล็กน้อยแล้วก็ทรงๆนี่ความคิดผมนะผมมองอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับเรามาดูว่าจากจังหวะของกราฟบ้างครับ MAKRO ตัวนี้ราคาเป็นไงนะครับ แถวนี้เองก็ถือว่าอยู่ในโซนผมมองว่าเป็นขาลงนะ เป็นขาลงนะครับแล้วมันจะลงถึงเท่าไหร่ก็ปักลงอยู่นะครับปักลงอยู่ แนวรับนะครับผมมองไว้เส้นสีม่วงครับ34 บาท นะครับ34 บาทตรงนี้นะครับเป็นเส้นแนวรับ ทยอยซื้อ34นะครับลงมาถึง30นะครับทยอยซื้อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันลงมา33 34ตรงนี้แล้วปันผลกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะซื้อสักไม้ที่1อย่างนี้นะครับลงมาตรงนี้อาจจะเป็นไม้2อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันให้มัน ลงมานะครับแต่ถามว่าถ้าจะรอซื้อเนี่ยรอตรงไหนนะครับ บางท่านอาจจะรอไม้แรกเส้นสีเขียว38นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมว่า38มันปันผลยังน้อยอยู่นะครับยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมก็จะรอ 34.5 นะครับ หมายความว่าถ้าแถวๆนี้หรือลงมาแถว30เนี่ยผมก็สะสมอย่างเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะสมไม้1อย่างเนี้ยไม้2อย่างเนี้ยนะครับแล้วถ้ามันลงไปอีกแล้วก็เป็นไม้3ไม้4อย่างเนี้ยนะครับ มันก็จะมีจังหวะของมันอยู่เป็นแนวรับนะครับ24 25 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็19 บาท20 บาทตรงนี้นะครับเป็นอีกไม้หนึ่ง นะครับ โอเคครับนี่ก็คือความคิดเห็นของหุ้น MAKRO ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ